พุขามงามคู่แคว้นเพชรบูรณ์ ครุฑพิทักษ์อนุกูลเกียรติก้อง มณีทิพย์พราภูลพิสุทธิ์ยิ่ง อุทิศวิชาครองชีพสร้างชุมชน ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนพุขามครุฑมณีอุทิศ อักษรย่อ พข สหวิทยาเขตศรีเทพ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สี่สิบ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ที่ตั้งโรงเรียน สองห้าเจ็ด หมู่ที่ห้า ถนนสระบุรีหล่มสัก ตำบลพุขาม อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ มีเขตพื้นที่บริการสามหมู่บ้าน ได้แก่ บ้านพุขาม บ้านโคกสง่า และบ้านหนองกระทุ่ม สัญลักษณ์ เพชรในดวงแก้ว เพชรหมายถึงจังหวัดเพชรบูรณ์ ดวงแก้วหมายถึงแสงสว่างแห่งดวงปัญญา สีประจำโรงเรียน สีน้ำเงินขาว น้ำเงินคือ เกียรติศักดิ์ศรี ความดี ความหนักแน่น ของวิชาการและกิจกรรม ขาว คือ ความจริงใจ ความบริสุทธิ์ของจิตใจ เพลงประจำโรงเรียน มาร์ชพอขอ และน้ำเงินขาวชาวพุ พระพุทธรูปประจำโรงเรียน พระพุทธมหาปัญญาบารมี คำขวัญ เน้นวิชาการ ฝึกงานอาชีพ ส่งเสริมกิจกรรม คุณธรรมเด่น ดอกไม้ประจำโรงเรียน ดอกมะขาม ปรัชญาโรงเรียน ปัญญา นรานัง รัตนัง ปัญญาเป็นรัตนะของนรชน วิสัยทัศน์ สังคมแห่งการเรียนรู้ คู่คุณธรรม นำเทคโนโลยี บนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์โรงเรียนพุขามครุฑมณีอุทิศ โรงเรียนต้นแบบ หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนในฝัน อัตลักษณ์ นักเรียนใช้เทคโนโลยีพัฒนาความรู้ โรงเรียนพุขามครุฑมณีอุทิศ เปิดทำการเรียนการสอนเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ส องพันห้าร้อยสิบเก้า ปัจจุบันมีนายขวัญสุขใสเมือง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และมีนายอรรถพงษ์ อินตะวงศ์ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด คน มีนักเรียนจำนวน ห้าร้อยสิบสี่ คน แบ่งออกเป็น นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สามร้อยสี่ คน และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน สองร้อยสิบ คน คณะกรรมการสถานศึกษา ประกอบด้วย คุณจิตนาทองใจสด นายกเทศมนตรีตำบลพุเตย ประธานกรรมการ นายรังสรรค์เดชะปิยมิตร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพุขาม และผู้ทรงคุณวุฒิอีกจำนวน สิบสอง ท่าน